กินไก่ไปก่อนไม่ได้ผมจะกินเป็ด
เปิดประมูลพี่ผมเปิดประมูล
โมหิวแล้วชิดใจร้าย ฮะ
เปิดประมูล
ไม่เอาพี่ของพี่ไม่แย่งของคนอื่น พี่อยากรู้ว่าของพี่ไปไหน <laughs> พรุ่งนี้ค่อยกินไม่ได้ไม่ได้ผมสั่งผมจะกินวันนี้ <laughs> ไปข้างมอยไปข้างมอเดี๋ยวนี้ โมโหหิวครับโมโหหิวตอนนี้โมโหหิวอยู่ <laughs> จะเหมือนกล่องข้าวน้อยไหมชิดเหมือนครับมันน่าจะเหมือนน่าจะเหมือน เขารุมอะไรกันนะ อ๋อเงิน10,000ใช่ไหม ที่ทำบุญ10,000 บาทนะ เรียนจนเขากลัวแล้วว่าท่านว่า <laughs> พ่อค้าตกใจครับ ผมเอาจริงได้ครับผมเอาจริงเอาจริงเอาจริงเอาจังก็ยังเลยได้ครับผมเป็นคนจริงจังเลยครับ <laughs> แอดมากทม <laughs> ท่อง พังพังเลยพังเลยเอาไว้ปะปลาละไก่เขาย่างย่านนี้เบิร์ดเหรอเขาย่างนี้เบิร์ดเหรอครับแม่นครับเขาจะย่างนี้เบิร์ดแล้วล่ะครับ <laughs> จะคือเป็นไห้แถเบาจิตบ่ได้เลยครับมื้อเช้านี่ครับผมว่าแต่เช้าผู้ใดเบิ่งผมแต่มื้อเช้านี่ก็สิฮู้ได้ว่าผมมาถาม3รอบเอาตอนเที่ยงก็มาถามอีกเหรอ ตอนเที่ยงก็มาถามอีกยังมื้อแลงก็มาถามอีกก็บ่ได้กินไหมครับผมเป็นตาหายบ่
สบายกับชีวิตยูทูบเบอร์
ได้จักถ้วยมื้อนี้ว่าซั่นนะยังบ่ได้จักถ้วยเลยครับ
อะไร